พวกนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับวันนี้จะมาสรุปอัปเดต 58 ให้ฟังนะครับนะตอนนี้เราอยู่กันในโหมดธรรมดาเนาะเพราะว่ารู้สึกว่า hardcore เล่นไม่ไหวนะครับเสียเวลาเยอะเกินนะครับก็เลยมาเล่นในโหมดธรรมดาแล้วเนาะวันนี้จะมาสรุปอัปเดตให้ฟังกันสักนิดนึงว่า 58 อัปเดต 58 เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มี 2 โค้ดใหม่นะครับมี 2 โค้ดใหม่นะ โค้ดใหม่เดี๋ยวเรื่องโค้ดเนี่ยพี่จะไปแจกใต้คอมเมนต์ละกันนะครับปักหมุดคอมเมนต์เนาะถ้าไม่ลืมนะครับถ้าลืมก็ฝากคนใจดีแจกไว้ทีนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับอัปเดตนี้จะเป็นอัปเดตที่เหมือนจะไม่ใหญ่แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะในระดับหนึ่งเพราะว่ามีเรื่องของ Passive Divine กับ Secret แล้วก็ระบบ Aura เข้ามานั่นเองนะฮะ Aura Aura แล้วแต่คนจะเรียกนะครับในตรงนี้ มาดูกันที่โลกใหม่ก่อนนะครับโลกใหม่ของ แบบนี้ก็คือเป็นด่านของ Dr. Stone นะครับโลกใหม่ของแบบนี้คืออะไรวะด่านใหม่ของแบบนี้คือ Dr. Stone นะนั่นเองนะครับลิ้นพันแล้วยังไม่ทันไรเลย นี่นะครับโลกที่ 57 นะเป็น Primal Island นะครับก็คือ Dr. Stone น่าจะภาคแรกนะครับเพราะไม่เห็นมีมา part ไหนแล้วก็ มี Divine ใหม่ด้วยนะครับนี่เขาก็จะมีบอกว่าเป็น 12 Fighter บวก1 Divine นั่นเองนะ New Unit New Fighter นะครับ นี่เลย Divine นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของตัวละครที่เพิ่มเข้าใหม่ก่อนนะครับก็คือเป็นตัวรับตัวนี้นะครับนี่ Primal Human นะครับหรือว่าเจ้าตัวซึบาสะหรือซึบากิชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ละนี่นะครับตัวนี้ เป็น damage เวล1อยู่ที่ประมาณน่าจะ 5,400 นี่นะครับ 5,400 นะตรงนี้นะครับใช้นี่นะทางนั่งธรรมดาก็3,100นะครับก็เก่งกว่าดีวายช่วงแรกๆแล้วนะหลายคนที่กลับมาเล่นอาจจะเลิกไปช่วงที่พี่เลิกไปนะครับเผื่อใครกลับมาเล่นพร้อมพี่ก็เปลี่ยนตัวได้แล้วนะครับมาเล่นตัวรับด่านท้ายได้เลยเพราะว่าใครที่กลับมาเล่นใหม่ก็เล่นตามได้นะครับในคลิปที่แล้วที่สอนทำ hardcore นั้นก็ลงใน normal ได้เหมือนกันเนาะอันนี้ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ เอามาดูกันที่ DY ใหม่นะครับ DY ใหม่บอกเลยว่า base damage ดีดไปจากตัวเดิมมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไล่ระดับตัว DY ก่อนนะครับตอนนี้ก็ใครที่เพิ่งกลับมาเล่นทำความเข้าใจก่อนว่า DY เนี่ยมันเพิ่มเข้ามาหลายๆอัปเดตแล้วนะครับอัปเดตของที่ช่วงที่เราเลิกไปคือตัวโปโจเนาะโปโจไล่มาเป็นพวก King of Vampire นะครับแล้วก็จะมีเป็นเจ้านี่นะครับ Flying Shadow นะแล้วก็มีขั้นช่วง ไอตัวนี้จำตัวนี้ใน Winter นะครับตัวนี้ใน Winter นะพี่จำชื่อไม่ได้แล้วว่าตัวอะไรนะครับแล้วก็นี่นะครับเป็นเจ้าพี่จำชื่อไม่ได้เหมือนกันตัวนี้ใน เรื่องปรับมาอะไรสักอย่างแหละจำไม่ได้แล้วนะครับนี่ base 12,000นะครับพอมาเป็นตัวนี้ก็ base 14,000นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวนี้2ตัวนี้มันจะเด้งดีดมาแค่ 2,000นะครับแต่พอมาเป็นอีกตัวหนึ่งหรือว่าตัวล่าสุดก็คือดีดมา 18,000 เลยนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรเยอะนะห่างกัน 4,000 เลยนะครับช่วง Max Level นะครับเราสามารถดู Max Level ได้เนาะนี่625นะครับ 10O กับ 8.2 นะครับบอกเลยว่าห่างกันเยอะมากนะสำหรับ DY Damage นะครับ DY Damage DY นะครับ แล้วก็ใครที่กลับมาเล่นเดี๋ยวพี่จะสอนทำตัว DNA ด้วยนะตัว DNA แบบนี้นะครับเผื่อแบบจะได้เข้าใจว่ามันทำอะไรได้บ้างนะตัวนี้นะครับวินดาวได้แหละตัวนี้กด กดเลือกมาเลยแล้วกันนะครับหยิบออกมาเลยอ่ะโอเคนะครับ สำหรับการทำ DNA เผื่อใครถามไว้แล้วอยากรู้เลยนะครับ การทำ DNA คือเราจำเป็นจะต้องเอาตัวที่เจาะรูแล้วเท่านั้นหรือว่า limit break แล้วเนี่ยมาทำนะครับเราจะได้เป็นตัวที่มี DNA ขึ้นมาเนาะเป็นการ เรียกว่า infuse นะครับมันเป็นตู้ infuse เนาะน่าจะ evo ตัวหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินเรื่องตัวละครนะครับโอ้โหพูดซะยาวเลย มาดูกันที่ระบบออร่านะครับที่ขอเรียกเป็นออร่าแล้วกันเป็นแบบไทยๆนะครับออร่านะครับออร่าอะไรอย่างงี้นะมาที่ Time Chamber นะครับของตู้ออร่าจะอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาพูดถึงตู้แต่ละตู้ใน map นี้ด้วยนะครับไม่ใช่ใน map ซีในอัปเดตล่าสุดนะครับว่ามันมีเยอะมากเผื่อใครไม่เข้าใจเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกคลิปหนึ่งให้ฟังนะครับระบบออร่าตัวนี้นะครับจะสามารถหาได้จากการลง dungeon แล้วก็ฆ่าบอสในนั้นเท่านั้นนะครับนี่มันจะมีบอกนะครับว่า รับได้สุ่มรับนะครับเรียกว่าสุ่มแล้วกันfrom defeating dungeon boss นะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่า drop 100%หรือเปล่านะครับแต่พี่ลองไปลง winter แล้วมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะอาจจะไปลอง ลงธรรมดาให้ดูอีกรอบนึงในท้ายคลิปนะเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะ นี่ประมาณนี้สำหรับออร่าเนาะแล้วก็เรื่องของออร่าเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้นะครับส่วนขวาล่างตัวนี้จะเป็นโอกาส drop นะครับนี่เป็น aura luck นะก็คือสุ่มได้นั่นเองแสดงว่าน่าจะได้ยากนะครับหนึ่งเลยนะเพราะว่ามีให้เติมขนาดนี้นะครับ มันก็ใครมีตังก็เติมนะครับจะได้ของง่ายๆเนาะเดี๋ยวมาดูกันที่สอง part ที่เปลี่ยนแทบจะเปลี่ยน meta ได้เลยนะครับสำหรับ2 passive ใหม่ก็คือ Bounty Hunter นะครับกับ Broken Limiter นั่นเองก็คือเป็น part ลับ 1 อันนะครับแล้วก็จะเป็น part DY 1 อันนั่นเอง นี่นะครับ Broken Limiter เป็น part ใหม่เนาะ สำหรับ Bounty Hunter จากที่ได้มานะครับไม่แน่ใจเรื่องการคูณ damage เนาะแต่ว่ารู้เรื่องของการคูณ drop กับเงินแล้วนั่นเองนะครับคูณ drop 0.4 นะครับถ้าดูไม่ผิดนะเพราะว่าSnowflake มันคูณ drop 3.5 นะครับแต่พอใส่เป็น Bounty เนี่ยมันเยอะกว่าเนาะอ่ะนี่นะครับนี่เป็น Snowflake 2 อันนะครับใส่แล้วได้เป็น 21 แต่พอใส่เป็นเจ้า Bounty Hunter คู่ใส่ได้แล้วเป็น 22 นั่นเองก็แปลว่ามันคูณ 0.4 นั่นเองนะครับตรงนี้อันนี้เผื่อใครไม่รู้ว่าเอ้ยพี่รู้ได้ไงครับไม่มีข้อมูลนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ยศ Content Creator ใน map นี้เลยนะครับ ก็ขอไปตั้งแต่ปีที่แล้วก็ยังไม่ได้นะครับBroken Limiter นะครับจากที่เดาจับตามชื่อเลยนะครับก็คือปลด Max Level นะครับแล้วก็บวก Damage เหมือนไอ้เจ้า Protagonist ตัวนี้เลยนะ นี่นะครับก็น่าจะเป็นการปลด Max Level 15 ไม่ก็ 20 นะครับไม่น่าถึง 25 นะเพราะถ้า 25 ใส่ 2 part มันก็ไป 50 เวลเลย มันจะโกงเกินก็น่าจะประมาณ ตามที่เดาไปก็คือ 15 นะครับประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดู cooldown ดันทองสักครู่หนึ่งไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับในคลิปนี้จะลงให้ดูได้หรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็เรื่องโค้ดจะอยู่ใต้ description ไม่ใช่ใต้ description สิในคอมเมนต์นะครับถ้าไม่ลืมนะไม่ก็อาจจะใส่ไว้ในใต้ description ให้เลยลองเปิดดูเอานะครับ สำหรับดันทองเผื่อใครแบบเอ้ยพี่ผมกลับมาเล่นเปิดดันไหนดีนะครับดันทองตอนนี้มีเรื่องหินเข้ามา2อันเผื่อใครแบบกลับมาเล่นแล้วแบบเอ้ยหินมันเยอะจังพี่หินอะไรทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกทีนึงว่าหินอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับหินนี้ทำอะไรได้บ้างหินนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับส่วนมากก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ ดันทองนะครับดันทองมันจะมี cooldown อีก5นาทีนะครับก็เดี๋ยวเรารอ cooldown แล้วก็เดี๋ยวจะ ลองลงให้ดูว่าออร่าทำอะไรได้นะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าออร่าทำอะไรได้เพราะว่าไม่รู้จริงๆนะครับขออภัยด้วยนะ ก็ถ้ารู้แล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของ ออร่านะครับโอล่า <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราลองไปลงดันทองกันเลยแล้วกันเนาะตอนนี้นะครับ
A few moments later.
โอเคตอนนี้ก็ลงดันทองมาจนครบแล้วนะครับก็ยังลง Winter เหมือนเดิมนะเพราะว่า จากที่อ่าน patch มานะครับคือการหาออร่าเนี่ยจะหาได้จากการ ลงดันทองแล้วก็ฆ่าบอสในดันทองเท่านั้นนะครับเขาบอกว่า defeat เราจะเห็นได้แล้วว่ามัน defeat จากการฆ่าบอสตัวนี้เนาะไม่แน่ใจนะครับว่าจะ drop แบบไหนนะก็คือต้องรอดูสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นมาแบบไหนอาจจะเป็นเหรียญมาให้เราไปสุ่มหาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่า มีอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเราลงในโหมด hard ยังไงก็ไม่ได้อาจจะต้องไปลง insane เนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มครับเขาไม่ได้ประกาศอะไรมาเลยนะครับไม่ได้บอกว่าเอ้ยต้องลงดันระดับไหนถึงจะได้นะครับเขาบอกแค่สุ่มนะครับสุ่มจากการฆ่าบอสนะครับนี่เขาบอกไว้แค่นี้เลยเพราะว่าอัปเดต patch ก็ไม่ได้มีอัปเดต log มาให้เราอ่านเหมือน เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนอาจจะมีอธิบายว่าเอ้ยพวกนี้หายังไงนะครับอะไรอย่างนี้เนาะแต่ก็ดูจากทรงแล้วน่าจะสุ่ม drop นะเพราะว่ามันหายากแบบนึงนะเป็นการนี่นะครับแบบฆ่าบอส dungeon ถึงจะได้เนาะ โอเคประมาณนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วลืมอัดช่วงลงดันให้ดันทองมาให้ดูแต่ก็ไม่น่าจะจำเป็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแล้วกันนะครับนี่เลยใครมีตังก็เติมได้นะครับสำหรับอูล่าลักนะครับอูล่า ออร่าโอ้สินพันหมดแล้ว ออร่าลักบูทนะครับเรียกเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับจะมาสอนทำเป็นพวกตัวละครพิเศษนะครับตอนนี้เริ่มได้ของมาแล้วเดี๋ยวจะไปทำให้ดูด้วยนะครับว่า พวกทรงจินมูนะครับพวกตัวละครที่มันหายากๆทำยังไงนะครับพวกเมริโอดัสเนาะ ขอไปฟาร์มของก่อนนะครับขออนุญาตทำทีมมาฟาร์มของทำตัวพวกนั้นก่อนละกันนะครับโอเคเดี๋ยวนะไปไหนแล้ววันนี้น่าจะอยู่บนสุดหรือเปล่านะครับนี่จูดานโนของเรานี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษนะครับที่มันเป็นตัว DNA แล้วนะครับสำหรับตัวที่ทำ DNA แล้วเดี๋ยวมันจะยาวเกินเอาเป็นว่า ติดตามกันในคลิปหน้านะครับวันนี้มาสรุปอัปเดตเฉยๆเนาะโอเคประมาณนี้กันนะครับสำหรับนี้นะขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับอาจจะข้อมูลจะไม่ครบเพราะว่ามันไม่มี patch note มาเหมือน ตาเดียวที่เคยทำนะครับตาเดียวพี่จะพอมีคนคุยด้วยได้แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับคนนั้นเขาเลิกทำไปแล้วก็เลยไม่ได้มี patch note มาให้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีคนยศ content creator ที่จะพิมพ์ถามเรา develop แล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่จะบอกว่าไม่เคยมีเลยด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับแบบนี้เนาะขอโทษสำหรับข้อมูลที่ไม่เพียงพอด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ